สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในคลิปด่วนพิเศษเหมือนเดิมนะครับ อ่าผมก็ขึ้นต้นหัวข้อให้ท่านดูแล้วนะครับ ในเรื่องความเชื่อที่พระพุทธเจ้าเราได้ตรัสไว้หนักแน่นนะครับ หลายพระสูตร แล้วยุคนี้ท่านก็รู้ว่ามันเชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครอยาก อ่าจะเป็นเรื่องดูพระเป็นอะไรเป็นน่ะ มันก็มีครูอยู่แล้ว เราต้องหาให้ถูกที่นะครับ ให้ถูกที่ นะครับ เช่น ถ้าพระยุคสองสี่เก้าเจ็ดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันครูที่ดีที่สุดของเราก็คือชาวบ้านข้างวัดนั่นแหละครับ คนที่รับใช้ปฏิบัติหลวงปู่ทุกหลวงปู่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เยอะแยะครับ เขาเห็นพระผลิตในวัดเป็นพระแบบไหนท่านก็เอาไปให้เขาดูได้นะครับ อ่าสองสี่เก้าเจ็ดขึ้นมาถึงปัจจุบันนะครับ อ่าชาวบ้านข้างวัดคือครูที่ดีที่สุดของเรานะครับ ถ้าท่านศรัทธาพระองค์ไหนท่านก็ เอาไปให้ชาวบ้านดูครับ และเขาจะชี้ชัดให้ท่านว่าใช่ไม่ใช่นะฮะ อ่าส่วนถ้าพระเก่านะครับ พระเก่าลงไปกว่านั้น ครูที่ดีที่สุดก็คือพิพิธภัณฑ์ไงล่ะครับท่าน ท่านก็ไปเดินดูพิพิธภัณฑ์พระกูพระเก่าเครื่องใช้เก่าวัสดุเดียวกันกี่ปีกี่ ชาติกี่อะไรท่านก็ไปดูครับ ท่านจะได้รู้ความเก่าจริงๆ เช่นกุราชบุรณะอะไรเงี้ยมีพระเยอะแยะให้ท่านได้เรียนรู้นะครับ อ่า ในครูที่ชื่อตรงที่สุดนะครับอ่าครูที่แบบไม่ติดกิเลสนะครับ ครูที่ซื่อตรงที่สุด อ่าแล้วก็มีร้านทำสติกเกอร์อย่างเงี้ยครับ ท่านไปนั่งดูท่านจะได้เห็นเครื่องมือนะครับเราแค่เอาภาพไป เขาก็ปริ้นออกมาอ่าตกแต่งให้สวยงาม ก็เหมือนพระนะครับ คุณก็ไปดูในคลิปพระเก๊มีเซียนเขาสอนไว้เยอะแยะเครื่องมือนะครับ ไปตรวจดูเดี๋ยวนี้เขามีเลเซอร์แล้วด้วยนะครับ อ่าเอาภาพไปเขายิงเลเซอร์ออกมาเป็นรูปภาพท่านเลย ทุกตำหนิผิวพรรณ เงาได้ทุกอย่างเห็นไหมฮะท่านต้องเรียนรู้เยอะๆครับ ให้ทันสมัยไว้ครับ อ่า อ่าชาวบ้านข้างวัดพิพิธภัณฑ์นะครับ อ่าแล้วก็ โรงงานทำเหรียญทำพระเนี่ยครับ ไปเอาความรู้กับเขาครับ ไปเอาความรู้ ไปให้หมดครับ ลงพื้นที่ครับแล้วท่านก็จะเก่งนะครับ อ่า ท่านอย่ามาฟังคนขายพระให้มากนะครับอ่ะเข้าเรื่องสักที คลิปนี้ผมก็เสียความรู้สึกครับ ทำพ่อโตวัดเนินสุทธาวาสเสียหายด้วยการไปอัดกรอบนะครับ มันเป็นข้อผิดพลาดที่ผมก็สะเพร่านะครับก็เลยเสียความรู้สึกนิดหน่อยแล้วก็ เอาภาพส่วนขยายเนื้อมาให้ท่านดูนะครับเพราะส่วนนี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้ท่านดู ท่านก็นำไปหาเซียนเก่าแก่ ไปหานักโบราณคดีเออครูอีกคนหนึ่งก็คือนักโบราณคดีที่เขาเรียนมาโดยตรงนะฮะ บูรณะของโบราณของเก่าเก็บรักษาของเก่าของอะไรที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับวงการพระนะครับ ท่านก็เอาไปให้เขาดูครับเนี่ยพระที่ผมให้ดูเนี่ยท่านก็เอาไปให้เขาดูมันเก่าจริงไหมถึงไหมสองร้อยปีไหม นะครับ ส่วนหลวงพ่อโตนี่ก็ เนื้อท่านก็จะยุ่ยๆนะครับเพราะท่านเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ท่านไม่ได้ผสมการยึดเหนี่ยวเหมือนเกจิองค์อื่นนะครับทำให้พระท่านต้องระวังระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีองค์นี้ก็คงไม่ได้เจออีกแล้วนะครับท่านก็หาที่ไหนคงไม่เจอแต่ถ้าบุญท่านมีท่านก็คงจะเจอนะครับ เมื่อเจอแล้วก็รักษาให้ดีนะครับเพราะว่าเนื้อท่านจะ บอบบางมากนะครับเพราะอายุท่านเยอะแล้วนะครับ ไม่ได้ผสมกาวอะไรเหมือน